อ่าสวัสดีครับ ผมครูธนพลชีวประภัยนะครับ เป็นนักกายภาพบำบัดครับ แล้วก็วันนี้มี
ครูวินครับเป็น อ่าแบบการออกกำลังกายครับ
อ่า ใช่ใช่วันนี้ได้ครูวินนะครับ มาเป็นต้นแบบสำหรับการออกกำลังกายให้กับเด็กๆทุกคนเนาะก่อนอื่นเลยครับ ก่อนที่เราจะออกกำลังกาย เราจะวอร์มร่างกายกันนิดนึงนะครับ อ่า เดี๋ยวดูตามครูวินนะ เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์พื้นที่สักนิดนึงนะครับ ให้ครูวินขยับมาอยู่ตรงกลางสักหน่อยเด็กๆจะได้ดูอ่า สำหรับเด็กคนไหนนะครับที่สามารถขยับเขยื้อนร่างกายตัวเองได้นะครับถ้านั่งได้ให้นั่ง อย่างน้องเอกเนี่ยผมแนะนำว่าผู้ปกครองพิงด้านหลัง พิงด้านหลังน้องแบบนี้เลย นะครับ พิงด้านหลังน้องให้จับน้องนั่งขึ้นมานั่งขัดสมาธิก็ได้ครับคุณแม่ไม่เป็นไร อ่าจับน้องนั่งขัดสมาธิอ่ะกางแขน กางแขนอ่าคุณแม่จับจับข้อศอกเนาะเอาลง กางขึ้นดีมากครับ ลง อ่าทีนี้เราจะให้หมุนมือแบบนี้อ่าแบมือไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับ อ่าขึ้น ขึ้นสุดเลยสุดเลยสุดเลยโอ้ครูวินมีตึงๆเหมือนกันนะครับเนี่ยครูวิน อ่ะขึ้นครับ อ่าเก่งมากครับคุณแม่ เราทำแบบนี้ประมาณสิบทีเนาะเพื่อเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อก่อนว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะต้องออกกำลังกายหนักๆกันแล้วนะ แต่หนักของครูตุ่นในที่นี้ไม่ได้หนักแบบโอ้โห ทรมานทรกรรมอะไรขนาดนั้นนะครับ อ่าทีนี้ยกไปข้างหน้าครับครูวินยกไปข้างหน้าอ่ายกข้างหน้าตรงๆเหมือนเดิมครับหมุนนิ้วโป้งขึ้น ลงวางที่ขาตัวเองครับ แม่แม่หมุนนิ้วโป้งขึ้นด้วย หมุนนิ้วโป้งขึ้นด้วยมือตั้งฉากอ่านิ้วโป้งชี้ฟ้านิ้วโป้งชี้ฟ้า เออเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดการบดอัดที่ข้อไหล่แล้วน้องอาจจะ เอ่อมีปัญหาเจ็บหัวไหล่ตามมาเนาะพยายาม แม่หมุนมือครับเวลาแม่หมุนมือเนาะแม่จับแม่จับตรงศอกแม่หมุนได้เลยเนี่ยเห็นไหมอันนี้ผมหมุนมือครูวินนะครูวินไม่ได้ทำผมทำให้ อ่า แล้วก็ยกขึ้นครับตรงๆเลยตรงๆสูงสูง อือตึงนะเนี่ยครูวิน โอเคยกขึ้นครับ
ถึงมาก
สูงสูงอ่าสิบทีสองแล้วไปครูวินขึ้นเอง สามแม่ขึ้นช้าๆแม่ไม่ต้องรีบแม่ไม่ต้องรีบ ช้าๆช้าๆแม่ขึ้นสี่เก่งมากครับ อ้าวไปห้า ดีครับ อ้าวขึ้นหกอีกสี่ที่ ไปฮึบเจ็ด โอ้เอกเหนื่อยแล้ว ขึ้นครับ แปดเก่งมากอีกสองทีครับไปพร้อมกันเลยขึ้นฮึบเก้า ทีสุดท้ายครับขึ้นฮึบ สิบอ่าโอเค วางลงครับ ในลำดับต่อไปให้ผู้ปกครองนะครับหา สิ่งของที่มีน้ำหนัก ในที่นี้ครูตุ่นขออนุญาตอุ้ยยกตัวอย่างเป็นขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำก็จะมีสามไซส์ให้ได้เลือกกัน เล็กกลางใหญ่แล้วแต่ถนัดเนาะ ถ้าเด็กคนไหนตัวเล็กหน่อยเราอาจจะใช้ขวดเล็ก ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยใช้ขวดกลาง ส่วนพี่วินนี่ขวดใหญ่ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าวันนี้จะออกกำลังกายแขนกันยังไงบ้าง เริ่มต้นครับ กำขวดให้อยู่ก่อนขวดที่มีน้ำกำขวดให้อยู่เช็ค เช็คตัวนักเรียนก่อนว่านักเรียนกำขวดได้ไหมนะครับ ไหนน้องเอกกำได้ไหมลูกทำให้ครูดูหน่อยครับ ไหนเอกลูกกำขวดน้ำให้หน่อย เอกหยิบขวดน้ำให้ครูตุลดูหน่อยครับ กำลูกกำไว้ลูกกำไว้ลูก โอเค อ่ะทีนี้ ท่าแรกครับ เราจะ ออกกำลังกาย หัวไหล่ก่อนเริ่มหัวไหล่ก่อนเลย ใช้สองมือครับจับขวดน้ำไว้ด้วยกันขวดเดียวนะใช้สองมือจับขวดน้ำไว้ด้วยกันอ่า จับในลักษณะของครูวินในขวดแนวตั้งก็ได้นะครับแต่ถ้าใครไม่ถนัดจับแนวนอนครับอ่าจับหัวท้ายแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ โอ้เอกล้มไปแล้ว <laughs> อ่าไม่เป็นไรลูกตั้งตั้งตั้งขึ้นมาก่อนเนาะตั้งขึ้นมาก่อน อ่าคุณแม่เหมือนเดิมนะครับถ้าน้องยังนั่งไม่ได้ประคองหลังไว้คุณแม่ประคองหลังไว้นะครับ ลักษณะการประคองหลังคุณแม่ เหมือนที่ผมทำให้ดูเลยครับตอนแรกแม่เอาขาข้างหนึ่งเนาะขาข้างหนึ่งเนี่ยกลางหลังน้องเลยปึ๊บ ตัวเราจะอยู่ครึ่งหนึ่งกับตัวน้องนะครับเสร็จแล้วก็ช่วยจับช่วยประคอง เนาะเสร็จแล้วก็ยกขึ้นเลยครับยกขึ้นตรงๆเสมอหัวไหล่เสมอหัวไหล่แค่นี้พอเนาะไม่ต้องสูงมากไม่เอาเลยหัวอะไรขนาดนั้นนะ อ่ะวางไปแตะที่ขาครับผู้วิน ยกขึ้น อ่าค่อยๆประคองกันค่อยๆประคองกันไม่เป็นไรแม่ค่อยๆทำ นะครับสำหรับคนที่ดูย้อนหลังทำตามไปด้วยได้เลยนะครับ เด็กๆทุกคนสามารถทำร่วมกันได้เลย อ่าขึ้นครับทำทั้งหมดสิบรอบ เท่าไหร่แล้วผู้วิน
สี่เอ้ยสาม
อ่า อ่า ขึ้นครับสี่เก่งมาก ขึ้นครับ ห้าเออ ก็เก่งเหมือนกันขึ้นครับ หก เก่งมากครับต่อไปขึ้นครับ เจ็ด ดีมากครับ แปด ขึ้นครับ เก้าความเร็วเอาเท่าความเร็วครูตุ่นเลยนะอีกทีหนึ่งครับ สิบเก่งมากเอาพักก่อนกรณีพักนะครับ ผู้ปกครองทุกคนอันนี้ผมฝากไว้เนาะกรณีพักคือให้น้องนั่งพักหายใจปกติเลยเนาะสังเกตอาการมีเหนื่อยหอบไหมมีอะไรไหมเนื่องจากตอนนี้เราถ่ายทำเราเราถ่ายทอดเราอัดวิดีโอไว้จำเป็นต้องใส่แมสนะครับ เพราะว่าลดการแพร่เชื้อเนาะกรณีอาจจะมีเชื้อติดต่อได้แต่ถ้าอยู่ที่บ้านไม่ต้องใส่แมสนะครับผู้ปกครอง น้องจะเหนื่อยเอามากๆเนาะอ่ะสอบถามครูวินหน่อย เรายกขวดกันเมื่อกี้สิบทีเหนื่อยไหม
เนี่ย
อ่ะ ด้วยความที่น้ำหนักขวดเราอาจจะเยอะนะครับสำหรับตัวเด็กๆเองที่ใช้ขวดน้อย จะเป็นขวดจิ๋วหรือจะเป็นขวดกลางก็จะเบาลงมาหน่อยนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ขวดใหญ่เหมือนที่คุณครูสาธิตให้ดูเนาะเราใช้ขวดเล็กก็ได้การออกกำลังกายเมื่อกี้นะครับสิ่งที่เราได้คือเราจะได้ความแข็งแรงของหัวไหล่ด้านหน้า เนื่องจากเรามีการยกแบบนี้ขึ้นตรงๆนะครับ หัวไหล่ด้านหน้าเราจะทำงานร่วมกับแขนบางส่วนเนาะครับ ยกขึ้นตรงๆอ่า ถ้าเราจะดูการเคลื่อนไหวที่ถูกต้องก็จะแบบนี้นะครับแล้วก็ขึ้น แค่นี้นะครับลงช้าๆนะครับเราจะรู้สึกว่าเราจะเกร็งหัวไหล่หน่อยๆเนาะ อ่ะหลังจากพักกันเสร็จแล้วต่อไปเราจะมา ออกกำลังกายหัวไหล่ด้านข้าง อ่ะคุณวินถือขวดน้ำด้วยมือเดียว อ่า เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ งอศอกนิดนึงครับ แล้วกางออกครับ อ่าใช่ใช่ กางออกครับวางลง กางออกครับ ใช่ อ่าสิบที่ เอ่อเดี๋ยวครูวิน ข้อมือไม่ต้องงอมากเนาะเพราะถ้าข้อมืองอมากเดี๋ยวมันจะไปเจ็บข้อมืออีกทีนึงนะครับ โอเคดีครับกาง ฮึบหนึ่งดีครับ กางออกด้านข้างด้านข้างนะไปด้านข้างสองดีครับ ไปครับ สามสำหรับเด็กคนไหนที่ยังทำไม่ได้ผู้ปกครองช่วยได้นะครับคุณแม่น้องเอกเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ สี่ใช่ไหมคุณวินสี่ป่ะ
สี่
ห้า อ้าวไป หก ดีครับ ขึ้นฮึบเจ็ดเก่งมาก อีกสามที่ฮึบ แปด ไปครับฮึบ เก้า ที่สุดท้ายที่สุดท้ายเอาหน่อยฮึบ สิบอ่าพักเลยปล่อยเลยครับครูวินปล่อยเลยอ่ะให้นั่งพักก่อน เริ่มได้ยินเสียงหอบจากครูวินแล้วนะ <laughs> เริ่มได้ยินเสียงหอบจากครูวินแล้ว อ่าก็จะตึงๆกันหน่อยนะครับสำหรับการออกกำลังกายแล้วก็ เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่หลังจากการออกกำลังกายแล้วอาจจะมีอุณหภูมิสูงบ้างเด็กคนไหนที่เป็นไข้ไม่สบายอยู่นะครับงดการออกกำลังกายก่อนเนาะไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายในตอนที่สภาพร่างกายปกติดีที่สุดนะครับ โอ้เก่งมากเลยโอ้มี นักเรียน เอออ่าน้องเอกไอก่อนลูกไอก่อนโอ้คุณแม่ดีมากเวลาไอให้ให้ก้มศีรษะน้องลงนะแบบนั้นถูกต้องแล้วครับ ไม่ไม่เงยหน้าไอเนาะเงยหน้าไออันตรายเดี๋ยวเสี่ยงสำลักเสี่ยงอะไรอีก อ่าตอนนี้เดี๋ยวให้ครูวินพักก่อนตอนนี้เริ่มหายใจแรงแล้วเอาเดี๋ยวเรามานั่งเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันก่อน เป็นไงคุณแม่น้องเอกทำได้ไหม
ได้ ทำทำทำได้ว่าไม่แน่น มันปวด
อ่ายังกำไม่แน่นเนาะลองลองลองเปลี่ยนลองลดปริมาณน้ำดูก็ได้ครับแม่เผื่อเผื่อจะง่ายขึ้น นะครับสำหรับใครที่เก่งแล้วเปลี่ยนจากน้ำเป็นทรายเปลี่ยนจากน้ำเป็นหินมันก็จะได้น้ำหนักที่มากขึ้นนะครับ โอ้แหมพอไม่จับขวดน้ำนี่ขยับมือไวเลยนะเอกนะ อ่ะคุณวินต่อไหม
ต่อได้
อ่ะ ก็หลังจากเมื่อกี้นะครับเราทำข้างขวาไปแล้วเราต้องทำข้างซ้ายด้วยนะครับในระหว่างท่าเนี่ยเราสามารถพักได้ เดี๋ยวให้ครูวินออกกำลังกาย ข้างซ้ายเนาะอ่ะ เหมือนเดิมครับครูวินงอศอกนิดนึงนะครับดีครับแล้วก็มือไม่งอเอากลางเลยครับ กลางออก เออจับให้อยู่ก่อนอ่าดีครับ หนึ่งถูกต้อง อ่ะครูวินนับด้วย
สอง สาม
ดีมากครับ
สี่
ทำตามครูวินได้ทำตามเลยนะครับ
ห้า หก
ความเร็วประมาณนี้ดีมากเลยครับ
เจ็ด
ครูวินอย่าสั่นครับครูวินอย่าสั่น
แปด เก้า
อ้าวเก้าแล้วอีกทีเดียวอีกทีเดียวอีกทีเดียว
สิบ
โอเคอ้าวพักก่อนพักกันก่อนนะครับ พักกันสักครู่ การออกกำลังกายจำเป็นต้องมีช่วงพักนะครับ เราเราจะไม่แบบว้าวอะไรขนาดนั้นเนาะเราจะไม่ออกกำลังกายต่อเนื่องกันมากเกินไปเกินกว่าที่ร่างกายจะรับไหวนะครับ โอเคก็ จบไป สองท่าแล้วเนาะ สองท่าแล้วก็ ดูจากน้องเอกก็รู้เลยว่าเหนื่อย <laughs> ดูจากครูวินก็รู้เลยว่าเหนื่อยอ๋อยินดีต้อนรับนะครับเรามีสมาชิกเพิ่มเป็นน้องก้อนอิฐคุณครูเกรด คุณครูชยาดานะครับแล้วก็คุณครูอัญชิสายินดีต้อนรับนะครับ ก็ในคลาสกายภาพบำบัดวันนี้ก็จะเป็นการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ช่วงหัวไหล่ช่วงแขนนะครับ ก็หัวไหล่จริงๆมันจะมีสาม part เนาะมีด้านหน้าด้านข้างด้านหลัง ซึ่งด้านหลังเนี่ยอาจจะออกกันยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าทำกันได้อยู่แล้วเด็กๆทุกคนของครูเก่งอยู่แล้วนะครับ อ่ะท่าต่อไป พร้อมยังลืมถาม
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเนาะอ่ะ ท่าต่อไปท่านี้ผู้ปกครองอาจจะ ต้องเลือกขวดน้ำที่เล็กลงหน่อย ถ้าต่อไปนะครับ เราจะกำขึ้นมาอย่างนี้ ที่สำคัญต้องกำให้อยู่ แล้วเหยียดขึ้นตรงๆนะครับ กำไว้ แล้วเหยียดขึ้นนะครับ เนาะสำคัญคือเวลาเราเหยียดขึ้นเนี่ยเราจะไม่เอียงตัวเหยียดอย่างนี้เนาะ เราจะไม่ขี้โกงตัวเองนะครับเราใช้กล้ามเนื้อที่เรามีจริงๆเนาะพยายามรักษาตัวเองให้ตรงไว้นะครับอ่ะครูวินหลังจากที่เห็นแล้วลองทำดูเลยครับ อ่าถูกต้องครับ ตั้งขึ้นแบบนั้นอ่าทีนี้เหยียดขึ้นตรงๆครับ เหยียดขึ้นตรงๆนับ
หนึ่ง
หนึ่งโอเคลดศอกลงมาประมาณหัวไหล่ขึ้นครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สอง
เก่งมาก สิบทีครับไปฮึบ
สาม
ไม่สบายค่ะ
ดี ขึ้น
เอา
สี
นั่งลง่นั่งลงลูก
ดีครับ ไป
ห้า
ดีครับต่อไปครับ
ลุกลง
ช้าๆ
หก
เก่งมากครับ
เฮ้ยทำไมล่ะ ทำไมอ่ะ
ฮึบ
ทำไมอ่ะ
เจ็ด
โอ้เริ่มมีสั่นแล้วนะครับ
อย่าลุก
แปด
ดีมากขึ้นครับ
อ่ะอย่าลุกดิ
เก้า
ทีสุดท้ายแล้วครับ ฮึบ
สิบ
อ่าโอเคพักได้
เป็นเงี้ยเหรอ
ยายกดที่รออีกครั้งหนึ่ง
ไม่ได้เกิด
อ่าจากเมื่อกี้ที่เอ่อคุณครูได้สาธิตให้นะครับ เอ่อตัวผมเองเนี่ยรู้สึกว่า ประมาณทีที่หกทีที่เจ็ดครูวินจะเริ่มมีอาการสั่นแล้ว อาการสั่นในที่นี้มันไม่ได้แปลว่าเรามีปัญหาเนาะ แปลว่าร่างกายเรายังไม่แข็งแรงพอที่จะทำอะไรแบบนี้ซ้ำๆ การสั่นเนี่ยครับมันคือร่างกายพยายามจะทำนั้นให้ได้พยายามจะทำท่านั้นให้ได้ที่สำคัญ
มันเป็นเงี้ยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดผิดแล้วไม่เอาไม่เอาไม่กดผิด
เจ็บไหม
ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บสบายดีแค่รู้สึกว่ามันสั่นๆ
เฮ้ยงงอ่ะ
กดที่รอ
นิดๆอ่า โอเคยอมให้สั่นได้นะครับแต่ไม่ยอมให้ตัวเอียงเนาะไม่เอาไม่เอาตัวเอียง
โอ้ยทำไมอ่ะทำไมเป็นเงี้ย
แล้วก็ระหว่างระหว่างท่าครับสมมติว่า
อย่ายุ่งสิ
พักหนึ่งนาทียังไม่ดีขึ้นพักสองนาทีสามนาทีก็ได้นะครับผู้ปกครอง แล้วก็ท่าที่เราออกกำลังกายกันวันนี้นะครับให้ทำซ้ายขวาเนาะเราจะไม่ทำขวาอย่างเดียวหรือซ้ายอย่างเดียวถึงแม้ว่าตัวนักเรียนเองเนี่ยจะมีภาวะอ่อนแรงด้านขวาอย่างเดียวหรืออ่อนแรงด้านซ้ายอย่างเดียวเราก็ออกกำลังกายทั้งสองข้างนะครับ
ทำไมอ่ะกดทำไมอ่ะ
เนาะพอเราออกขวาเสร็จแล้วเราต้องทำไงครูวิน
เข้าได้แล้วเนี่ย
ซ้ายครับ
อ้าวจัดไป
คุณตุ่นคุณตุ่นคุณตุ่นกับพี่วิน
อ่า
อ่ะยกมือยกมือ
เดี๋ยวก่อนโอเค
ยกมือ
อ้าวเริ่มลุย
ไม่ไหวไม่ไหว
นับด้วย
หนึ่ง
ดีมากครับ ต่อไป
สอง
ดีครับ
สาม
อ่าเอาศอกลงมาเอาแค่นี้พอขึ้นต่อเลย
สี่
ดีครับแตะมือผมดีขึ้นครับ
ห้า
แตะมือผมครับ ไป
หก
ช้าๆหน่อย ไปครับ
เจ็ด
ดีมากครับ ไปต่อ
แปด
เก่งมากอีกสองทีครับฮึบไป
เก้า
โอ้น้องเอกก็เก่งขึ้นเลยฮึบ
สิบ
อ่าพักสองนาทีพักสองนาที ออกมาสามท่า หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้นี่เราออกเรายกแขนกันห้าสิบครั้งแล้วนะครับเนี่ย เอ่อใช้เวลาไปประมาณยี่สิบนาทีเอ่อสิบสิบห้านาทีหน่อยๆ เรายกแขนกันนะห้าสิบครั้งแล้วนะ ไม่แปลกที่ที่ครูวินจะหอบ <laughs> อ้าว ก็ถือว่าเป็นเอ่อการออกกำลังกายนะครับเอ่อ weight training หรือการการยกของที่มันมีน้ำหนัก มันไม่ได้มันไม่ได้เพิ่มกล้ามเนื้ออย่างเดียวเนาะ เพราะว่าการที่เราออกกำลังกายแบบนี้ครับพอเรา
เนี่ยมันยังอยู่เนี่ย
เราจะหายใจมากขึ้น
อ่ะ ได้แล้วเห็นไหม
เราจะหายใจมากขึ้นหายใจมากขึ้นมีงานวิจัยนะครับบอกว่าการออกกำลังกายด้วย
แล้ว
weight training เนี่ยมีสามารถพัฒนาระบบ ปอดหัวใจได้ใกล้เคียงกับการ cardio หรือการออกกำลังกายยาวนานนะครับ
เดี๋ยวอยู่เฉยๆก่อน
มีพัฒนาเอ่อมีมีเขาเรียกว่าอะไร
ไปได้แล้วเนี่ย
มีการพัฒนาของของระบบหมุนเวียนโลหิตที่ใกล้เคียงกันนะครับ
ครับสวัสดีครับเดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวนั่งก่อนเดี๋ยวเช็ดตัวก่อนลูก
โอ้ตอนนี้ให้ครูวินพักสักหน่อยเนาะโอ้นายแบบผมเหนื่อยนายแบบผมเหนื่อยให้ให้ผมพักสักแป๊บหนึ่ง
นั่งก่อน
เป็นไงมั่ง น้องเอกไหวไหมครับคุณแม่น้องเอกยังเหนื่อยอยู่ไหมครับ
น้องเอกมีอาการไออยู่ปกติอยู่แล้ว
อ๋อไอเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนาะโอเคก็เวลาออกกำลังกายแม่เวลาเราต้องใช้แรงเยอะๆเช่นการดันขึ้นอย่างเงี้ยครับเวลาถ้าจะไออ่ะเอาเอาเอาไอของที่กำลังดันขึ้นออกก่อนนะไอให้เสร็จก่อน นะครับระวังนิดนึงระวังนิดนึง อ๋อก้อนอิฐก็มาด้วยวันนี้ อ่ะไม่เป็นไรอาจจะเตรียม
ไม่สบายค่ะ
อ๋อไม่สบายอ่ะไม่เป็นไรไม่สบายเข้ามานั่งดูก็ยังดีครับ ไม่สบายเข้ามานั่งดูก็ยังดี
จะเช็ดตัวอยู่เนี่ยจะเช็ดตัวเขาอยู่
อ่าอ่าเรื่องไข้นี่ต้องระวังนะเรื่องไข้นี่ ต้องระวังเลยใครที่มีไข้นะครับไม่ต้องออกกำลังกายเนาะเพราะยิ่งออกกำลังกายจะยิ่งทำให้อุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้นนะครับ เพราะว่าเดิมทีเป็นไข้อุณหภูมิในร่างกายก็สูงขึ้นอยู่แล้ว
สวัสดีครับคุณสวัสดีครับคุณก่อนสวัสดีครับคุณก่อนสวัสดีครับแย่เลย
สวัสดีคร
กลับัมาแย่เลย
บสวัสดีครับ อ่ะปึ๊บปั๊บปึ๊บ
เอาวะเดี๋ยวดูก่อน
โอเคท่าต่อไป
มาแล้ว
ขออนุญาตใช้ขวดใหญ่นะคุณวินนะ ท่านี้ง่ายหน่อยเริ่มจากข้างขวาก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวคุณถึงใช้ขวดเล็กอ่ะเหยียดแขนตรง แล้วงอเข้าครับ
เอามาเช็ดตัวก่อน
ใช่เหยียดแขนเหยียดเหยียดมาข้างหน้าเหยียดมาข้างหน้า ใช่ให้แตะเบาะ
แย่เลยแย่
ต้อง แล้วงอเข้า
แย่เลย แย่เลยมา
ถูกต้องครับเหยียดออกครับ
มาเช็ดตัวก่อน
งอเข้า
เช็ดตัวก่อน
โอเค
เช็ดตัวก่อน
สิบทีเริ่มเลยครับครูวิน
เอานั่งนั่ง
นับด้วย
หนึ่ง
ช้าๆครับดีมากต่อไป
ฮะ
สอง
ถูกต้องครับ คุณแม่คุณแม่น้องเอกเราเรายกไปข้างล่างเราเราไม่ยกไปข้างหน้าเนาะเรายกไปข้างล่างครับจากข้างล่างขึ้นมา
สาม สี
อ่่าถูกต้องครับ
น้ำอุ่นลูกน้ำอุ่น
ห้า
ต่อไปครับ
หก
เก่งมากเด็กๆทุกคนที่ทำตามเก่งมากเลย
เจ็ด
ดีครับ
มามาเช็ดตัวก่อน
แปด
ดีครับ
เก้า
อ่าอีกทีนึงจะได้พักแล้ว
สิบ
อ่ะค้างไว้ก่อนคุณอินก็สำหรับเด็กคนไหนที่ ยังแรงยังไม่แข็งแรงพอนะครับผู้ปกครองทำเหมือนคุณแม่น้องเอกถูกต้องประคองหลังศอกหลังศอกเนี่ยหลังศอกตรงนี้เนาะแต่ว่ามืออยู่ติดตัวนะครับเพราะว่าเวลาเรายกเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ที่ศอกจะถอย
เช็ดโอ้ยไม่เหนียว มันเช็ดก่อน
เนาะ เราจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้นะครับเราต้องการเราต้องการแขน
ใช้ใช้
ให้แข็งแรง
เช็ดตัวหัวลูก
ส่วนมืออีกข้างหนึ่งนะครับจับจับใต้หลังมือเขาเนาะกรณีที่นักเรียนกำได้แบบครูวินเนี่ยถ้ากำได้เราก็ประคองมือไว้ ส่วนหนึ่งเราจับขวดไว้หรือจับไอ้น้ำหนักเราไว้ข้างล่าง มืออีกข้างแตะหลังศอก
ลูก
ยกขึ้นครับ มือตามขึ้นเขามาเลยแค่ประคองไว้นะครับเราไม่ได้ช่วยยกเนาะแรงยังเป็นของตัวน้องนักเรียนเองอยู่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอน
คุณผู้ปกครองไม่ต้องช่วยเยอะเนาะกรณีที่ขึ้นเองได้กรณีที่
นอนเช็ดตัวก่อน
สามารถยก ได้สามารถยกน้ำหนักเองได้นะครับ
หนาวเหรอ
เพราะว่าการทำเองจะทำให้กล้ามเนื้อพัฒนาได้ไวกว่าเนาะ
หนาว หนาวอ่ะมานอนมานอนตรงนี้อ่ะมานอน
พักก่อนคุณวินพักก่อน เตรียมไว้อีกข้างหนึ่งเลย
มานอน มานอน เอานอนเช็ดตัว
ไหวเปล่าไหวต่อเลยเอ้าข้างซ้ายเลยครับทีนี้ พร้อมแล้วไปพร้อมครูวินเลยครับ
เอาเดี๋ยวนอนนอนเช็ดตัวก่อน
หนึ่ง
ดีครับต่อไป
สอง
ช้าๆครับดีมาก
สาม
ผมไม่ได้เช็ดตัวก่อนเดี๋ยวก่อนเช็ดตัวก่อนเอาอยู่ก่อนอยู่
เก่งมากครับ
สี
ก่อนเอาเช็ดตัว
่
ดีครับผม
ก่อน เอาเช็ดตัวสั่น สั่น
ห้า
เก่งมาก ต่อไปครับ
สั่น นี่ลองก่อนเดี๋ยว
หก
ดีครับ
เช็ดตัวก่อนลูก
เจ็ด
เก่งมากต่อไป
แปด
ดีครับ
เช็ดตัวก่อน
ฮึบ
เก้า
ดีครับผมอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งได้พักแล้วฮึบไป
เอาให้ตัวเย็น
สิบ
โอเควางขวดน้ำเลยครับวางขวดน้ำเลยพักหายใจพักหายใจพักหายใจก่อนพักหายใจก่อน
เออเอาเช็ดให้มันหายเย็นก่อนลูก
อ้าว
น้ำแห้งน้ำหน่อย
โอเค
เดี๋ยว
เราทำไป
เจ็บขาลูก
เมื่อกี้ท่าหนึ่งเนาะทีแรกห้าสิบใช่ไหม ท่าเมื่อกี้ยี่สิบโอ้นี่ เอ่อยี่สิบนาทีที่ผ่านมานี่เราขยับแขนกันไปเจ็ดสิบทีแล้วนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เป็นคนละส่วนเนาะวันนี้ก็จะได้หัวไหล่ ได้ข้างไหล่ได้ หลังแขนได้ต้นแขนบนเนาะ
ต้องเช็ด กันดูดิ
ก็การออกกำลังกาย ก็จะมีอาการเหนื่อยเป็นธรรมดานะครับฉะนั้นระมัดระวังเด็กที่มีโรคประจำตัวหอบหืดไม่สบาย เอ่อโรคปอดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับระบบหายใจนะครับการออกกำลังกายต้อง
จะแกะ จะแกะ
การดูแลอย่างใกล้ชิดของผู้ปกครองนะครับ
เอาดูขาก่อนดูขาก่อน
เนื่องด้วยว่าตัวโรคเองเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อการออกกำลังกายได้ ถ้าออกกำลังกายได้เป็นเรื่องดีครับ การออกกำลังกายที่ดีควรทำอย่างสม่ำเสมอ เอ่อพักวันสองวันแล้วกลับมาออกใหม่ก็ได้นะครับ เอ่อท่าที่ให้ไปในวันนี้ทั้งหมดเนี่ยที่ครูวินนำเสนอไปที่ผมอธิบายไปเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวน้องนักเรียนนะครับที่สามารถนำไปใช้ได้ ผู้ปกครองเองก็สามารถนำไปใช้ได้เหมือนกันด้วยความที่เราต้องดูแลบุตรหลาน
มามาเช็ดหน้าก่อน
ดูแลลูกๆของเราเนาะ ก็ต้องมีความแข็งแรงระดับหนึ่ง เพราะว่าเราต้องเป็นคนดูแลเขาในในบางกิจกรรม
เหยียดแขนเหยียดแขน
ในบางกิจวัตรประจำวันอาจจะต้องเป็นตัวผู้ปกครองเองที่เป็นคนดูแลน้องอาจจะอุ้มไปอาบน้ำหรือ
ยกแขนขึ้น อ่ะ แขนนี้ด้วย
อาจจะ เอ่อช่วยเอ่อนั่งหยิบของทำกิจกรรมอะไรพวกนี้ผู้ปกครองเองก็ต้องแข็งแรงนะครับ
มือจับมือจับ
ก็ฝากถึงผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาดูก็อย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองด้วยแล้วก็ดูแลตัวเองด้วย
หนาว หนาว
ผู้ปกครองท่านใดที่มีคำถามเกี่ยวกับสุขภาพนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นตัวของ ตัวของบุตรหลานท่านเองเป็นตัวของท่านเองก็ได้ปรึกษาเข้ามาได้เหมือนกันครับ ถ้าเป็นในเรื่องที่ ศาสตร์กายภาพบำบัดช่วยได้
สวัสดีครับคุณ
เรายินดีจะช่วยนะครับก็ สำหรับวันนี้ผู้ปกครอง
จักรแล้นี่มาจักรแล้
มีถามไหมโอออกไปแล้วน้องเอกอาจจะสัญญาณเน็ตมีปัญหาช่วงนี้ฝนฟ้าคะนอง เห็นเขาว่าพายุเข้า
หยิบแขนหยิบแขน
อ๋อส่วนน้องก้อนอิฐก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้อุตส่าห์เข้ามาฟังครูตุ่น แนะนำเนาะคุณยายก็น่ารักมากเลยเช็ดตัวให้ตลอด อ่ะ ครูวินตอนนี้เป็นไงเหนื่อยไหม
ก็หายเหนื่อยเลยครับ
อ่าพักจนกว่าจะหายเหนื่อยนะครับผู้ปกครองหลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้วเช็คบุตรหลานของท่านด้วยอาจจะดูสีหน้าท่าทางสอบถามดูว่าเอ้ยอาการเหนื่อยยังอยู่ไหมอยู่นานไปหรือเปล่ายังหายใจถี่ไหม อ่าถ้ายังมีอาการเหนื่อยอยู่ให้พักก่อนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องต้องฝืนออกกำลังกาย แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับการเอ่อคลาสเรียนกายภาพบำบัดการ weight training หรือการออกกำลังกายโดยมีน้ำหนักเนี่ย
สวัสดีพี่วินด้วย
ก็อาจจะขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเราจะมาดูกันอีกว่าเราจะออกกำลังกายแบบไหนต่อแต่ว่ายังเป็น
สวัสดีครูก่อน สวัสดีครูสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
weight training อยู่เนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมเตรียมอุปกรณ์มาด้วย
อ่ะ
อุปกรณ์ใครที่มีขวดน้ำใครที่มีขวดน้ำอ่ะถือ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 อันนี้ด้วยอ่า
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ใครที่มีขวดน้ำเตรียมขวดน้ำมา
สวัสดีครับ
ใครที่มีถุงทราย
หนาวหนาว
ใครที่มีถุงทรายเตรียมถุงทรายมานะครับหรือใครจะมีของที่มีน้ำหนักสิ่งอื่นก็ได้เป็นตุ๊กตา เป็นลูกบอลอะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาออกกำลังกายด้วยกันสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้ามีคำถามทิ้งไว้ได้ในคอมเมนต์เลยทิ้งไว้ได้ในไลน์เลยนะครับ
สวัสดีครับครูก่อน เออสวัสดีครับก่อน
โอเควันนี้ครูตุ่นกับครูวินขอตัว
สวัสดีครับครูก่อนสวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใน
สวัสดีครับก่อน
ภาพกายภาพบำบัดคราวหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
แย่เลย แย่เลย
บ๊ายบายทุกคน อ่ะ